ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านในทุกสื่อโลกโซเชียล ที่ผมได้ทำหน้าที่ในฐานะ ผู้มีใบประกอบอาชีพ วิชาประชาสัมพันธ์ ในฐานะ ผู้จัดรายการผู้ทรงคุณวุฒิตลอดชีพนะครับ อันนี้สำคัญนะฮะ สังคมไทยนี่แปลกคนมีหลักฐานมีเอกสารมีบัตรแสดงตัว มันยังชี้หน้าถามคุณเป็นใคร ไม่เห็นช่อง7ช่อง9ช่อง11เสนอเลย นั่นคือความไม่ฉลาดที่สังคมนี้ปล่อยให้จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมา มันไม่เชื่อหลักฐานเอกสารของทางราชการนี่ผมมีใบรับรอง ข้าราชการรัฐสภาเทียบเท่าปลัดกระทรวง 41 ที่ปรึกษาประธานรัฐสภาที่ปรึกษาประธานวุฒิสภา เอาหลักฐานให้ดูไม่เชื่อครับสังคมนี้ มันเชื่อหน้าตาดาราเมียน้อยรัฐมนตรีกิ๊กเสนาบดีไปนั่งอ่านข่าวพวกนั้นไม่มีแม้กระทั่งใบ ผู้ประกาศ แต่เล่นเส้น เหมือนกับที่ไอ้พวกดร.ปัญญาอ่อนผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมส่งคนไปสอบแทนตอนนี้มันก็เงียบไปแล้วครับท่านที่เคารพ ผมนี่ในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชน ผู้ทรงคุณวุฒิตลอดชีพก็เหมือนกับพวกวิศวกรพวกสถาปนิกกันแหละครับ จะต้องมีใบกวกส ทนายความก็ต้องมีใบ ประกอบวิชาชีพแพทย์ก็ต้องมีใบของแพทยสภานี่ครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นคนไทยมันไม่เคยชินเพราะคนไทยที่กลัวว่าถ้าเอาหลักฐานมาแสดงหาว่าขี้โม้ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมไม่เชื่อหรอกว่านายกรัฐมนตรีจะรู้รัฐธรรมนูญ แม้แต่มาตรา 4ที่เขียนว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญนี้เสมอกันแล้วก็มาตรา 5 รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด พี่น้องประชาชนที่เคารพด้วยความกลัวโรคโควิด คนไทยถูกรัฐบาลทำให้บ้าจี้บางคนก็มาจี้ผมว่าทำไมไม่ใส่หน้ากากผมว่ามึงจะบ้าเลยนี่ห้องสตูดิโอในเคหสถาน เดี๋ยวก็ผสมพันธุ์กับเมียก็ใส่หน้ากากสิมันบ้าไปแล้วครับท่านที่เคารพ สองผัวเมียนี่เอาคนอื่นเนี่ยไม่ชัดเจนแบบผมเนี่ยเมื่อคืนนะผมนอนอยู่กับเมียอยู่ในห้องนอน เสร็จแล้วเมื่อเช้าผมขับรถออกไปเนี่ยต้องใส่หน้ากาก แล้วกลับมาแล้วผมจูบกับเมียผมอีก หน้ากากถอดไหมวะ นี่คือความบ้าของสังคมไทยที่ไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นเมื่อความไม่มีเหตุผลเนี่ยมันทำให้เป็นช่องทางแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐช่อฉนทุจริต ก็ข่มขู่ประชาชนปิดนั่นปิดนี่ปิดโน่น ไม่ปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลเดอะมอลล์ไม่ปิดโลตัสแมคโคร ท่านผู้ฟังว่าทำได้ไหมครับถ้าอ้างโรคมันก็ต้องปิดกันหมดวันนี้ก็ประกาศล็อกดาวน์ก็ต้องปิดหมด ไอ้ขาเชียร์ลุงตู่บอกว่าถ้าปิดแล้วมึงจะกินอะไรกันที่ไหนเซเว่นอีเลฟเว่นไม่มีมึงก็อดตายบอก ถึงมีเซเว่นก็อดตายอยู่แล้วเพราะคนทำงานเงินวันมันเข้าใจไหม เงินวันหมายความว่าถ้าไม่ไปกวาดขยะไม่ไปรับจ้างเฝ้ารถ ไม่ไปเป็นรปภ.ลูกจ้างรายวันก็คือไม่มีสตังค์ ที่จะไปซื้อ ไข่ต้มของธนินท์ เจียรวนนท์มันปัญญาอ่อนแหละครับไอ้กองเชียร์หน้ามืดตามัวก็เหมือนกับเวลามันเห็นผมใส่เสื้อแดงมันบอกว่าขี้ข้าทักษิณ ผมก็เลยด่ามันละเมียมึงนอนกับกูมาแล้ว3 ครั้ง ดีว่าผมไม่ด่าต่อว่าแม่มันด้วยผมต่อแขนต่อขาคือมันใส่ความกันนะผมเป็นนักรัฐศาสตร์สีแดงมันไม่รู้เรื่อง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพอย่ามาอ้างโควิดนะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเมื่อทำอะไรแล้วย่อมเสมอกันตามรัฐธรรมนูญมาตรา 4มาตรา 78 รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆการจัดทำบริการสาธารณะทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ รวมทั้งการตัดสินใจทางการเมืองและการอื่นใดบรรดาที่อาจมีผลกระทบต่อประชาชนหรือชุมชนเห็นไหมครับและก็มีมาตราอื่นรวมทั้งมาตรา 41 มาตรา 42 ประชาชนก็มีสิทธิ์ในการที่จะเอาสมาคมไปต่อรอง ว่าในเมื่อรัฐบาลปิดโรงนวดเท้านวดฝ่าเท้ารัฐบาลปิดร้านรวงเขาไม่ให้ค้าขายอ้างว่าล็อกดาวน์ตามประกาศของ ผู้ว่าราชการจังหวัด อ้าวคุณไม่ได้ประชาพิจารณ์เขาเลยสมาคมอาชีพต่างๆเขาก็ร้องโหยหวนเลยว่าทำไมเขาถูกปิดในศูนย์การค้ามีบางร้านปิดบางร้านไม่ปิดอย่างนี้มันไม่ได้เขาเรียกว่าขัดรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบต่อการขัดรัฐธรรมนูญนั้น นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้และผมในฐานะผู้มีใบผู้จัดรายการนี่ก็คือนักจัดรายการมือหนึ่ง ขอบพระคุณแฟนรายการ TikTok ทั่วโลกทั่วไทย ตอนนี้ไปแล้ว 4,300,000 คนชม ไอ้พวกก็อิจฉากันบอกโอ้ แกโมของเราก็มี4 คน <laughs> ครับท่านผู้ฟังที่เคารพสรุปจบก็คือว่าเนื่องจากประชาชนชาวไทยเนี่ยไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเอกสารหลักฐานคิดเอาแล้วก็เถียงกัน เหมือนกับที่ขนมรูปพระนั่นแหละ ผมไปโตเกียวโอซาก้านั่งรถไฟชินกันเซ็น ออกฮิโรชิมานางาซากิ <laughs> บอกว่าธนบัตรญี่ปุ่นเขาใช้ครูโรงเรียนราชขึ้นบนธนบัตรไม่ได้ใช้จักรพรรดิ มีรูปผู้หญิงเป็นนักสู้ NGO มีรูปวิศวกร คนไทยบอกไม่จริง ต้องใช้รูปพระมหากษัตริย์ผมว่ามีที่ไหนแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ใช้ นี่เขาเรียกคนหูตากว้างไกล เพราะฉะนั้นขนม พระพุทธรูปนี่ที่ญี่ปุ่นเขาทำขายกันตั้งแต่ไอศกรีมยัน ขนมถั่ว ต้มถั่วแป๊บอะไรเขาไม่รู้เยอะแยะไปหมดแหละผมเห็นประจำ ที่สำคัญประเทศไทยเนี่ยบ้าจี้ พระพยอมเองพระองค์ท่านนะพระองค์ท่านก็ไม่ได้ สนใจ ข้อมูลที่กว้างไกลบ้าจี้อ่ะพอเฮอก็แล้วก็เฮอกันไปประเทศไทยนี่เขาเรียกว่าโรคบ้าจี้ เหมือนกับที่บ้าจี้ให้ใส่หน้ากากอ่ะ ให้ผัวกับเมียใส่หน้ากากตอนออกจากบ้านแต่อยู่ในบ้านอยู่กันได้เลยถ้ามันติดโควิดมันก็ติดกันตั้งนานแล้วแหละกลัวอะไรล่ะกลัวตาย มันต้องตายกันทุกคนเพราะฉะนั้นสำนักพระพุทธศาสนาพอบ้าจี้ก็ไปรังแกเขา หาว่าขนมทำผิด ธรรมเนียมการนับถือ แล้วว่าได้ไข่เอาไข่โดโดโดคำหัวพระมีที่ไหนคำสอนพระพุทธศาสนาไม่มี ต้องเชื่อในเหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์ไอ้ไข่มันเป็นใคร ไอ้หมอดูแย่แมนที่อยู่ทำเนียบรัฐบาลถ้ามันดูเก่งจริงคนทรงเจ้าเก้าผีตอนนี้โควิดก็ไม่ต้องออกล็อกดาวน์ดิ นี่มันไม่ใช่มันไม่มีหรอกในโลกนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ว่า ความวิริยะอุตสาหะของผู้คนเท่านั้น ถ้าไม่มาลุยสวนแบบผมไม่กล้าสู้ไม่เอาหลักฐานเอกสารมาสู้กับมัน คนก็จะนับถือผมดูตั้ง 4-5 ล้านคนเหรอ ไอ้พวกศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อุบาท เสนอให้ฆ่าคนคิดต่างคนที่ไม่รักเจ้าไว้สิ้นซากอันนี้ไอ้มาร์คซักเกอร์เบิร์กไอ้ทนายความของเฟซบุ๊กมันก็ต้องรีบปิดทันที นั่นคือความเลวร้ายของสังคมสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปจับมาดำเนินคดีในข้อหายุยงปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในประเทศ แล้วก็เอารางวัลมาทั้งเงินทั้งทองมาให้นายบเอกมณฑลชาติสุวรรณผู้ที่มีคุณูปการ สมาชิกวุฒิสภาแสนคะแนนจัดรายการให้ประชาชนฟรี มันไม่ค่อยสนใจหรอกครับประเทศนี้ไม่เอา มันเอาคนชั่วมาเป็นผู้ปกครองในที่สุดประชาชนก็เดือดร้อนกันทุกหย่อมยาก คนชั่วไม่พอคนโง่มาเป็นผู้ปกครองอีก ทีนี้ก็เลยมั่วกันไปหมด อะไรถูกอะไรผิดกูไม่รู้แล้วรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายอะไรไม่รู้ไม่อ้างกันเลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ